มาอยู่กับบรรยากาศธรรมชาติค่ะทุกคน
เดินไปข้างๆมีห้องน้ำอยู่ไปเดินไปเนี่ยเดินไปจะมีห้องน้ำ
วันนี้เราก็มาอีกแล้วค่ะ
เอาบอกหอยหาย บอกหอยหาย
มาหาหอยพี่น้องมาหาหอย
มาลงมาดูมันโอ๊ยมันน้ำตื้นตัวนี้ เราใส่บอกหอยกูล่ะ
ตายแล้วมั้งพี่ตา
อุ้ยแม่ลูกใหญ่มากดูดิ
ลงไปตัวไม่เอาถังลงไป
ลูกใหญ่มากแม่เอากระแปงมา
มีทั่วสระเลยหอยอ่ะมีทั่วสระ
เออหอยจูบไปดิอุ้ยแม่ลูกใหญ่มากดูสิ เอากระแปงมาตูน ตูนมาหาตูนมากับแม่ลูกอุ้ยเต็มเลยเนี่ยอุ้ยเต็มเลยเนี่ย อุ้ยมีปลาพร้อม
ยี่สุกมันลื่นไงก็
เองมาต้องลงกันเลยเองทำหมด
บอกว่าอย่าดำ
เองมาต้องลง
ตอนนั้นเขาเอาปลายี่สกปลาอะไรมาปล่อยอันนี้เขาให้ตก
อุ้ยยกขาคูณเต็มเลยเนี่ย
ให้คนงานตก โหดไปเลยโหดไปให้มันไกลๆอ่ะ
อุ้ยยังหวนเด้อเพื่อนนี่ไหมเพื่อนนี่ไหม อีตัวนะมั้ย
ตูนต้องไปงมตรงนู้นตรงนี้มันมีแต่ทรายอ่ะ
ตัวกับแปง บอลเลยโอ้ยไม่ต้องยืนในอีตัวอีตัดเอ้ย
เนี่ย กลัวอะไรเล่นน้ำกลัวอะไรมันเล่นน้ำเลย
แม่หอยลูกใหญ่มากเลย หลายหลายหลายอยู่
เนี่ย แต่ตรงนี้มันงมมาได้
หอยอ่ะหอยเล่นน้ำ
โอ้ยยังเห็นอะไรคุณจะไหล
ลึก
โอ้ยแม่หอยเยอะอยู่นะเนี่ย
งมดีๆค่อยๆงม
เยอะอยู่ดี มีร่วมมือกับมือ
น้ำแบบกว้างมากนะทุกคน
อุ้ยอุ้ยบอกหอยเอาวะนี่
เอาหมดแหละเออ
เอาหอยวะ
เอา
ลูกใหญ่มากแม่เยซูเอามาเยซูมา
ผักบุ้งก็มีนะทำพูด
อุ้ยผักบุ้งกับมึงเอ๊ะเก็บผักบุ้งเอ๊ะ เก็บผักบุ้ง
น้ำตอนนั่นเอง
อุ้ยสูงไงนี่เต็มเลยเนี่ยอุ้ยลูกไงครับหอยลูกไงครับ เออตามไม้ต้องตามไม้จับตามไม้เนาะตัวมันนี่เขาหาไม่ เขาพยายามที่จะ
สอนลงไปเช็คไหม
คุณแต่น้ำคุณเราเราจะจับหอยบ่เจอ
เออไอ้ซอเช็คมันไหนเห็นไหมมันลึกบ่
ฮะ
เช็คมันเลย
อุ้ยลูกใหญ่
เอาไป
ไป
ไปแม่เอาไปดิ
บ่มีหรอกของน้ำเขาจะพาพี่กระโดดเนาะ
กันนะ
เอาถังมา
ผักบุ้งทั่วสระ
วิวงามแฮงพี่น้อง
โอ้ยหอยนี่ ยังไงครับ
เอาเอาหันมา เล่นต้องมาเอา
เออ
เว้ยเอาไปเลย
แต่ก็เอาใส่ฉีดใหญ่เลย นะ
มีห้องน้ำเลยนะ
บรรยากาศสวยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปสำรวจอยู่ข้างๆนะคะทุกคน
พี่พูดจะบ้ากัน
เขาพากันมาหาหอยนะ
หอยลายก็มีนะ
เยอะมาก เยอะมาก
ก็มัน
ต้อง
ติดยาเลยก่อน
ต้อง
เขาหาหอยกันนะคะ อำพรก็มากับเขานะคะทุกคน <laughs> พรุ่งนี้ค่ะจะได้ทำงาน แต่เราก็มาหาเที่ยวเล่น
น้าบริดอกน้าลงมา
จับคลิปทุกคนมาหาคลิปลงมาเอาคลิปลงให้ทุกคนชมว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะ
โอ้ ยจัดได้มาหาหอยแมง
สวยไหมคะวิวสวยไหมคะ
พวกโยงกิ่งไว้ให้ไปโดดน้ำมั้งเนี่ย
ใส่ เขาอยาก
กระโดดน้ำเลย
มา
เป็นดอกไม้ที่ตกใส่น้ำนะคะทุกคนสวยมากค่ะ
ตัดแมงโลกลายหนึ่งแมงไปตัด
สวยมากค่ะ
แค่ปล่อยไปขึ้นหนึ่งแห้งเบา
นี่ค่ะ
อันเนี้ยต้นอย่างนี้เขาเหมาซื้อแค่500เองนะ
อยู่ติดเขานะคะทุกคน
ปลานูหรือเปล่า ไม่ปลาดุกคอก
ไม่เอาเป็นฝรั่งมาเนี่ย
วิวสวยๆภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ
ปลา
เอามาฝากทุกคนนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ